ลำตัวสลับใบหน้านะครับเอาโดนเสียบมาฮุกซ้ายคอซ้าย
อานนท์เอาอะไรไปชนะจิอานี่เดอเลอเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังมีแค่อย่างเดียวที่ทำให้เกมนี้มันพลิกหลายคนบอกว่าผมวิเคราะห์พลาดแล้วที่บอกว่าเดอเลอเนี่ยจะเหนือกว่าอานนท์ ผมไม่คิดว่าผมวิเคราะห์พลาดนะหน้าที่ผมไม่ใช่การทำนายไม่ใช่การดูดวงว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ผมศึกษาวิธีการต่อสู้ดูวิธีการจัดระเบียบร่างกายของเขาเพื่อโยงไปถึงวิธีการซ้อมของเขาว่าการที่เขามีการ์ดแบบนี้นั่นแปลว่าเขาฝึกแบบนี้การที่เขาปล่อยหมัดแบบนี้นั่นแปลว่าเขาฝึกแบบนี้ผมคิดว่าผมทำความเข้าใจเรื่องนี้มาพอสมควรก็เกินสิบปีอะจึงพอจะวิเคราะห์สไตล์ว่าเมื่อต่อสู้เขาน่าจะออกมาเป็นยังไงซึ่งผมได้วิเคราะห์ไปว่าเดอเลอมีโอกาสชนะเนี่ยนั่นเป็นเพราะเดอเลอเหนือกว่าในแง่ของการใช้หมัดเดอเลอเหนือกว่าในแง่ของการครบเครื่องในแง่ของลูกถีบ แล้วยกหนึ่งคุณเห็นไหมล่ะเขาเหนือกว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกไหม
เบียดปะทะมากยกแล้วเป็นยังไงนั่นแหละ
ถีบเข้าลำตัวเข้าเน้นๆหลายดอกถีบเข้าหน้าหลายทีจนได้นับทักษะรวมๆเหนือกว่าอย่างที่ผมบอกไหม ไอ้เรื่องแพ้ไอ้เรื่องชนะไอ้เรื่องที่คาดเดาไม่ได้นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะผมไม่ใช่หมอดูแต่ตั้งแต่แรกเริ่มที่เปิดช่องนี้เพื่อศึกษาเพื่อทำให้ชีวิตประจำวันมันตรงกับคอนเทนต์เท่านั้น ผมคิดว่าในแง่ของทักษะการต่อสู้เนี่ยผมยังคงวิเคราะห์ถูกนะ เดอเลอทักษะเหนือกว่าจริงไหมล่ะตอนเจอกับอานนท์ถีบดีกว่าถูกไหมทั้งถีบล่างทั้งถีบบนมีอาวุธหลากหลายกว่าถูกไหม ทั้งมีลูกหมุนตัวกลับลูกกังหัน footwork เข้าออกเกือบจะปิด job ได้ในยกที่หนึ่งด้วยซ้ำที่ได้นับมา
อานนท์ไม่มีอะไรจะเสียครับขอเอา
นี่คือทักษะการต่อสู้เทียบกับทักษะการต่อสู้รูปเกมน่าจะออกมาประมาณนี้ผมคิดว่าผมยังคงแม่นยำแต่เกมพลิกตรงไหนรู้ไหม การวิเคราะห์ทักษะของผมถูกต้องนะ แต่เกมมันพลิกตรงที่ ระฆังดังพี่เลี้ยงแก้เกม เราต้องชมเชยเขาเขาแก้เกมถูกต้องเขาแก้เกมถูกจุดถ้ายืนห่างๆยืนแลกกันด้วยจังหวะยืนชิงจังหวะกันยังไงเดอเลอก็ได้เปรียบเพราะทักษะสูงกว่าอย่างที่ผมบอกแต่ที่อานนท์ชนะ ยกสองเขาบดเข้าใส่อย่างรวดเร็วเดินเข้าไปโดนหมัดโดนอะไรไม่หยุดสิ่งเดียวเลยที่ทำให้เขาชนะ นั่นก็คือหัวใจเต็มร้อย ทักษะการใช้หมัดความหลากหลายของการใช้หมัด step footwork วิธีถีบวิธีเตะการผสมผสานอาวุธเนี่ย เดอเลอเหนือกว่าหมดเลยเดอเลอด้อยกว่าแค่สองจุดหัวใจกับท้องบางแต่ท้องบางนี่มันก็ ไม่เชิงเพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะด้วยอ่ะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะหายใจพอดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอานนท์เหนือกว่าเดอเลอ ก็คือหัวใจเต็มร้อยเท่านั้นเลย เดินเข้าไปแบบไม่กลัวถูกน็อก มุดเข้าไปแล้วอัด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 รัวไปไม่ต้องแบบผสมผสานอาวุธอะไรเลย เพราะถ้าเทียบอาวุธแล้วมันเป็นอย่างที่ผมบอกไหมล่ะ แต่นอกเหนือจากการวิเคราะห์แล้ว มันมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือ หัวใจเต็มร้อยที่แต่ละคนมันมีไม่เท่ากัน ซึ่งอานนท์มีมากกว่าทำให้เขาสมควรได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครมาบอกว่าผมวิเคราะห์ผิด ผมคิดว่าผมไม่ได้วิเคราะห์ผิด เพราะหน้าที่ผมคือวิเคราะห์ทักษะของคนที่กำลังจะสู้กัน พันพยัคฆ์เจอกับอัสซาดุลา ผมก็พูดถึงทักษะที่เหนือกว่าของอัสซาดุลา กับพันพยัคฆ์ที่มันจะเป็นประมาณนี้ และความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นไปในทางไหนได้บ้าง แต่หลักๆแกนหลักของช่องผมคือ วิเคราะห์ทักษะการต่อสู้ ส่วนใจใครมันเหนือกว่าใจใครนั่นมันนอกเหนือจากสิ่งที่เราคาดการได้ บางคนทักษะโคตรดีเลย แต่หัวใจขี้ปะติ๋ว บางคนทักษะไม่เท่าไหร่ แต่หัวใจมันเต็มร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แต่ผมก็มีคัดชื่อนะ เอาคนที่แบบได้ทั้งหัวใจได้ทั้งทักษะเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะคัดมาไว้ในสิบไอ้มดแดง แม้ว่าบางครั้งที่ผมวิเคราะห์แต่ก็ไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะว่าความรู้บางอย่าง ผมแลกมาด้วยรอยฟกช้ำ ผมแลกมาด้วยการที่เราไปแพ้มา แล้วเราก็ร้องไห้กัน บางอย่างมันมีมูลค่ามากกว่าที่จะเอามาบอกใคร ผมจะบอกเท่าที่ผมบอกได้ ประเมินการต่อสู้ให้เท่าที่ประเมินได้ เท่าที่ผมอยากจะพูดออกไป แต่วันไหนผมไม่อยากบอกผมก็จะไม่บอกสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามช่องผมที่หน้าโปรไฟล์นะ คนที่สมัครแล้วขอบคุณมากเลย ตอนนี้แบบสมาชิกเพิ่มขึ้นตลอดเลยอะของวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็วิเคราะห์ไปเสร็จแล้วนะหกคู่ ผมย้ำอีกทีนะ ผมไม่ใช่หมอดู ผมดูทักษะ ดูวิธีการจัดร่างกาย ผมรู้ว่าการจัดร่างกายแบบนั้นน่ะ ต้องฝึกยังไงถึงจะจัดแบบนั้นได้ เพราะว่าคนเรามันติด เวลาเดินเราก็จะติดการแกว่งแขน บางคนออกมาอย่างนี้ บางคนออกมาอย่างนี้ บางคนปล่อยหมัดครอสอย่างนี้ บางคนปล่อยหมัดครอส บางคนปล่อยหมัดครอสแบบนี้ ทุกอย่างมีที่มา